เฮ้ยมันเข้ามาแล้วรีบล็อกประตูก่อน
ฉันเป็นเพื่อนกับแม่เธอนะเปิดประตูให้หน่อยเร็ว
ไม่ต้องมาโกหกหรอกค่ะหนูรู้ยังไงก็เป็นโจร
ไม่ใช่
เย้ทุกคนตอนนี้มีโจรบุกเข้ามาในบ้านเรา ได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ย ใยไหมชวนเล่น เย้
ซื้อขนมมาละ แต่รู้สึกเหมือนมีอะไรหายไปนะ อ๋อใช่ขนมอีกถุงนึง จริงๆแล้วต้องมีสองถุงนี้แต่ทำไมเราได้ถุงเดียวล่ะ อย่าบอกนะว่าแม่ค้าลืมไปแน่เลย ต้องไปเอาละ
พี่บัว พี่บัว เมื่อกี้ได้ยินเสียงพี่บัวอยู่เลย นี่ของที่บัวซื้อมานี่ แล้วพี่บัวซื้อมาแล้วพี่บัวไหนเนี่ย รู้ว่าพี่บัวอาจจะอยู่ข้างนอก เฮ้ยพี่บัวอยู่ไหนเนี่ย นั่นใครอะ ท่าทางดูแปลกๆใส่ชุดอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยมันวิ่งมาแล้วอ่ะทำไงดีเนี่ย มันก็ใกล้มาเรื่อยๆแล้วอ่ะวิ่งเข้าบ้านก่อนก็แล้วกัน หนีก่อนดีกว่า เฮ้ยมันเข้ามาแล้วรีบล็อกประตูก่อน ทำไงดีเนี่ย ลืมปิดประตูหลังบ้าน ชอบแตน
เปิดประตูนะเว้ย เฮ้ย
สำนามาไม่ได้หรอก ทำอะไรต่อนะ
บ้าน
มา
บ้านเดี๋ยวนี้
บ๊ายบาย เออ พูดมาก <laughs> เสร็จและต้องทำอะไรต่อนะ เรียบร้อยเข้ามาไม่ได้
หนู หนู
ใครเรียกอะ เสียงคนแปลกหน้านั่นแน่ๆเลย
หนู หนูเปิดประตูเถอะฉันไม่ทำอะไรหรอก
ไม่ใช่หรอกค่ะบ๊ายบายนะคะไม่มีอะไรแล้ว
น้อยมึงไปฉันเป็นเพื่อนกับแม่เธอนะเปิดประตูให้หน่อยเร็ว
ไม่ต้องมาโกหกหรอกค่ะหนูรู้ยังไงก็เป็นโจร
ไม่ใช่ฉันไม่ใช่โจร ฉันใส่ชุดคอสเพลย์
ถ้าตอบให้ได้สิคะว่าแม่หนูชื่ออะไรแม่หนูอายุเท่าไหร่
แต่ฉันจำได้จริงๆนะฉันไม่ได้โกหก ฉันรู้จักพ่อเธอด้วยนะให้ฉันเข้าไปเถอะฉันปวดฉี่ฉันจะไปเข้าห้องน้ำน่ะ
ถ้าบอกชื่อไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้า
เฮ้ย
ฮะคิดว่าฉันจะหลงเชื่อเหรอ
เดี๋ยวดิ
ไม่มีทาง
ดู
เงียบไปเถอะค่ะ
เฮ้ย ฉันปวดฉี่ให้ฉันเข้าไปหน่อย โถ่ยเด็กนี่ไม่เชื่อเลยว่ะ ทางกันต้องงัดบ้าน นี่งัดซะเลย
เสียงอะไรอ่ะ งัดแล้วอย่าเข้ามาไอ้จอนเฮ้ยไม่ได้แล้วไปซ่อนดีกว่า ลืมไป น้องอยู่ในห้องต้องรีบไปเตือนน้องแล้ว ทุกคนทุกคน
มีอะไรเหรอพี่ไหมเห็นวิ่งเสียงดังเชียว
เดี๋ยวทุกคนตอนนี้มีโจรบุกเข้ามาในบ้านเรา
ได้เหรอ
ใช่ไม่เชื่อไปแอบดูสิแต่ต้องเงียบเงียบด้วยล่ะ
ฮะ
โจรจริงๆด้วยทุกคนเข้าห้อง
อันนี้
สบายจังวะบ้านหลังนี้ เฮ้ย มีอะไรขโมยบ้างวะ ไม่เห็นจะมีอะไรเลย โถ่ย มันจะมีอะไรห้องนี้ หืม ฝุ่นทั้งนั้นเลยเว้ย เฮ้ย มีล็อกด้วยว่ะ น่าจะของแท้ละ เฮ้ย เสียงอะไรอะ นี่เสียงเด็กนี่
เมื่อไหร่โจรจะไปวะเนี่ย เงียบหน่อยไหม นั่งลงแล้วเงียบ
มันต้องเงียบด้วยล่ะพวกเราเล่นกันเองจริง
ก็ถ้าเสียงดังเดี๋ยวโจรมันก็เข้ามาหรอก เฮ้ย
เฮ้ย
เอา ไม่มีใครเหรอวะ ได้ยินเสียงแวบๆ
ทุกคนไปแอบในตู้ มันมานี่
เฮ้ย เสียงอะไรวะ บ้านหลังนี้น่ากลัวแล้วว่ะ
ออกมาได้แล้ว
นะไปแล้ว
เฮ้ย ทุกคนเรารู้แหละ เรามาหลอกผีโจรกันไหม
เดี๋ยวก็ ไม่ผีกันจะหลอกเอง น้องนี่ได้หรอ
แน่
มามา
ตึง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 
เฮ้ยได้แค่ทองเส้นเดียวเหรอวะบ้านตั้งหลังใหญ่โต แล้วนางเด็กนั่นจะ เฮ้ย ใครวะ
เอา
เฮ้ย เสียงอะไรวะแปลกๆ ฮะ มาเลยเนี่ย หมาอะไรหอนเงี้ยเฮ้ย อีกแล้วอะเสียงอะไรวะ
ตกหลุมพรางเลยจ้ะเจ้าโจร ยีมอน มาลินมาเร็วมาเร็ว เย่ลงมา1 2 3เย่ โทรให้พี่บัวหน่อยดีกว่าฮัลโหลพี่บัวช่วยด้วยตอนนี้มีโจรขึ้นบ้าน
จริงเหรอ
จริงแต่พวกหนูอ่ะจัดการได้แล้ว
โอเคดีมากงั้นเดี๋ยวพี่บัวจะรีบกลับแล้วก็โทรหาตำรวจโอเคไหม
ได้ค่ะ
เฮ้ยปล่อยฉันทำไมเดี๋ยวนี้ โถ่เอ้ยฉันเป็นอะไรนักหนาวะ
โอ้ย
โอ๊ยปล่อยฉันไป
เฮ้ยโชคดีนะที่เด็กอ่ะไม่ได้เป็นไรแล้วก็จัดการตัวเองได้ แต่คราวหลังอ่ะถ้าเรื่องอย่างนี้เกิดขึ้นอ่ะต้องรีบโทรหาพี่บัวเข้าใจไหม
โอเค
แล้วก็โทรหาตำรวจด้วย
โอเคค่ะพี่บัว
โอเคดีมาก
ว่าแต่พี่บัวไปไหนมาวันเนี้ย
พี่บัวซื้อของแล้วก็ลืมของแล้วก็ อ้าวพอจะไปโทรมาพี่บัวก็ลืมของแล้วโอ๊ยลืมไปแล้วอีกถุงนึงตายแล้วพี่ไปเอาก่อนนะ
ได้
โอ้ย
แต่โจรมันจะเข้ามาบ้านเราอีกไหมเนี่ยก็จบไปแล้วนะคะทุกคนกับคลิป โจรบุกบ้านถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง ใยไหมชวนเล่น และยายหมอนชวนเล่นด้วยนะบ๊ายบาย